กันบ้าง ได้ไปกดสินค้าใส่รถเข็นอะไรกันบ้างแล้ว
เต็มไปหมดอ่ะกันมีอะไรบ้าง
ก็ ใช่ช่วงนี้เราก็แบบว่าแบบชอบดูแลตัวเองอะไรเงี้ยเราก็อยู่ในพวก
จ้ะ
skincare ใน LazBeauty อะไรเงี้ยครับ
อ่า Last Beauty
ใช่แล้วก็กดเอาไว้เลยเพราะเราต้อง
ค่ะอืม
จ้ะ
ใช้อีกเยอะ
เออ นะคะบำรุงกันไป คุณออฟล่ะคะ
ออฟแล้วครับ
เหมือนกันครับเมื่ออายุ
เออ
อืม
เยอะขึ้นนะครับ
อ่า
เราก็ต้องพึ่งอะไรที่อ่าประทินผิวของเราให้ให้ดีขึ้น
ถูกต้อง
ให้ดูอ่อนเยาว์ลงอะไรอย่างเงี้ยครับ LazBeauty ก็สำคัญมากแล้วก็ถ้าช็อปยิ่งเยอะนะเขามี
ใช่ ถูกต้องนะครับ
จ้ะ
ของแถมตั้ง ยี่สิบสองชิ้น
ถูก
ใช่
น่ะ
ต้อง ใช่
แจกเยอะมาก
เรา Last Beauty อ่ะ
ค่ะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะ
อ่ะอ่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งบวกกับแถมของอีก
อืม
ของแถมอีกยี่สิบสอง
ถูกต้อง
ชิ้นเลยเรียกว่าจุกๆมาก
จริง
ตาย
แล้วถ้า
ค่ะ
แล้ว
เกิดต้องซื้อของให้กัน
ครับ
เลือกซื้ออะไรให้อีกฝ่ายดี เริ่มจาก
ซื้อที่ทำให้หน้าไม่แห้งครับ
เฮ้ย
ทำไมล่ะ
ไม่
เพราะว่า
กัน
แล้วคุณรู้ได้ยังไงหน้าเขาแห้ง คุณรู้ได้ยังไงก่อน
เราเจอกันทุกวันเรา
คุณลองแตะดูไหมว่าหน้าเขาแห้งจริงไหมวันนี้
ว้าว
ไม่นะ
<laughs> เพราะเขาบำรุงแล้วไง
ใช่เพราะเขาบำรุงแล้วไงเขาเขาซื้อของเขาเองแล้วด้วย
เขาบำรุงแล้วไง
แต่เราก็อยากจะแบบซื้อให้เขาด้วยครับ
จ้า เราก็อยากจะซื้ออะไรที่มันเป็นแบบมอยเจอไรเซอร์ให้กับเขา
ค่ะ อ่า อะไรอย่างนี้
ให้หน้ามันดูชุ่มฉ่ำชื่น
ค่ะ
ใช่เป็น
ใจ
น้องกะ
มอยเจอไรเซอร์ไง
เอ อ
น้องกันอะไรอยากซื้ออะไรให้กับ
ของให้มันเป็นส่วนหนึ่ง แต่การที่เราได้รับส่วนลดเนี่ย
ครับ
เออทำไม
มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ หรือเปล่าครับพี่อ๋อง
มันสุดๆอยู่แล้ว
จริงๆ อืม
อ่า
มัน สิบเอ็ด สิบเอ็ด มันต้องช็อป
อืม
เพราะว่าดิวเด็ดเขาเพียบเลย
เออ
yeah.
นะครับ แต่อย่างที่บอกไปครับ
ค่ะ
อวยกันขนาดนี้เราก็ต้องชวนทั้งคู่
จ้ะ จ้ะ
มาทำกิจกรรมสนุกๆ